นี้เราอยู่ที่ Ahsa Farm นะคะ เราก็มาถึงมาถึงตอนแรกเราจะได้ทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเอ่อได้กิน lunch ไทยๆแบบนี้นะคะ เป็นส้มตำเวิร์กช็อปนะคะ พี่ดูจะช่วยเราในการดูแลอาหารมื้อนี้
อือฮึ อันนี้เราจะใส่ถั่ว
guideline อ่าใส่ถั่วก่อนนะคะอ่าใส่แล้วก็ตำเลย
ค่ะ
ไม่ต้องเยอะพี่ถั่ว
ใช่อ่ะ โอเค
ขอขอเส้นดีกว่าอ่ะคุณค่ะประมาณนี้
โอเค
เราก็ต้องตำประมาณนี้อ่าอย่าอย่าเละมากต้องมี
พอแล้วค่ะ
guideline อ่าน้ำน้ำน้ำปลาหนึ่งช้อนอ่าอัตราส่วนต้องแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ น้ำปลา
มันถึงจะอร่อย
เออ
ต้องแบบอันนี้
ดูเบียร์
อ่า
อืม
น้ำตาลปี๊บอ่าหนึ่งช้อน
อ่า
โอเค
อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอ่าเราได้แล้ว แล้วเราก็ทำให้มันแบบ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคลุกให้เข้ากันก่อนค่ะ
ให้เข้ากันก่อนอ่ะพอใส่ส่วนประกอบประมาณเนี้ย ต้องโขลกก่อนนะ ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวมันไม่อร่อย
เดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศ
อ่ามะเขือเทศมาเลย ของโปรดอยู่
โอ้ย
healthy healthy อย่างเงี้ยนะคะ เหมาะกับพวกเรา เพราะเรามาดอยเราดีท็อกนะอ่ะแต่อย่าให้มันเละมากมะเขือเทศเพราะเดี๋ยวมันจะแบบดูไม่สวย ต้องแบบประมาณนึงให้มันพอมีรสออกมา
อืม
นะคะขอบคุณนะคะ
โอเค
ทีมงานน่ารักอะช่วยแบบหมดเลยเราแค่ตำอะสบายๆแล้วสวยๆกิน
อืม เดี๋ยวใส่มะนาว
ยอดมีกันแบบ booking กันมาแบบเหมือนกับว่า own the place อะค่ะที่เนี้ยเราอู้มะนาวบีบน่ากินมากมะนาวลูกใหญ่แบบหูมันน่าจะอร่อยอะสดๆอะ
อืมเดี๋ยวเรา
ทุกอย่างโขลกให้มันเข้ากันก่อน
โอเคโขลกแล้วเดี๋ยวเราชิมน้ำว่า
ชิมนิดนึงว่าโอหรือ
อืม
อ่าใช่
ยังอ่ะ ชิมว่ารสเนี้ยโอไหม
โอไหมชอบไหมผ่านไหมคะ
อ่ะ มะนาวมะนาวอีกนิดนึง
โอเค
อ่าต้องให้มันจี๊ดกว่านี้นิดนึง
มะนาวลูกใหญ่จังอะค่ะ
มะนาวลูกใหญ่ได้น้ำเยอะโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมอีกทีนึงนะ
ชิมอีกรอบหนึ่งค่ะโอเค
อ่ะโอและลงตัวแล้ว
เดี๋ยวเราจะใส่เส้นนะคะ
เดี๋ยววันนี้ใช้ช้อนนี้ได้ ใส่เส้นลงมาแล้ว
โอเค
อันนี้คือไฮไลท์ของเรานะคะ ส้มตำส่วนประกอบหลักมะละกอมะละกอก็สีสวยด้วยดูสดมากเส้นแบบ เส้นแบบเด้งๆนิดๆทำให้เราทานแล้วมันอร่อยอ่ะดีไหม
โอเค
อ่า เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่ถั่วค่ะ
อ่ะใส่ถั่วใส่ถั่วสุดท้ายนี่ของโปรดเหมือนกันถั่วถั่วลิสงถั่วอะไรกุ้งด้วยเอาเลย
ถั่วและกุ้งค่ะกุ้งไหม โอเค
มาเลยค่ะ โอ้ว้าวอ่ามีโปรตีนนะคะ อาหารจานเนี้ยถั่วลิสงมีโปรตีนของเรา
กุ้งตัวใหญ่ค่ะ
อ่ะแล้วก็กุ้งอู้กุ้งสดเอ้ยกุ้งแห้งแต่ว่าแบบ ดูแบบ clean clean สุขภาพ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะคะ เย้มาดูไหมมาดูผลงานหน่อยสิ
ผลงาน
ว่าเป็นยังไงนะนี่ นี่เดี๋ยวตักโชว์เลย
โอ้โห
อืม
ส้มตำจานแรกของแกเลยปะเนี่ย
ว้า ว ส้มตำจานแรกที่เคยทำนะคะ
ที่แกทำเองอะ
ทำเองกินเองคือหนึ่งในอาหารโปรดของอาหารไทยก็คือส้มตำค่ะ เราแบบ
โอ้โหหน้าตาน่าทานมาก
น่าทานน่าทานมากเห็นไหมทางทีมงานชมแล้ว เราต้องลองชิมดูว่าโอไหมอ่ะโอไหมพี่ประมาณนี้ได้ไหม
อ่าจะอร่อยที่สุดก็คือน้ำเราอ่า
อร่อยที่สุดคือน้ำต้องเอาหมดเอาหมด
ใช่ใช่
เอาให้แบบที่เทๆลงไปนั่นแหละโอเคเลย clean clean ไม่มีผงชูรสเนอะ
โอเค ไม่มีค่ะโอเค
โอเคเลยขอบคุณค่
ค่ะเย้ข
ค่ะ
ะ
อบคุณค่ะ
อ่า